สมการตัวนี้นะครับ x เท่ากับ สองที ลบหนึ่ง y เท่ากับหนึ่งบวก สองที นะครับ y เท่ากับ y เท่ากับหนึ่งบวก สองที นะครับ มองสภาพครับ เอ ตัวนี้นะครับ จากตัวนี้ครับ จากไอ้ x เท่ากับ สองที เนี่ย ก็จับย้ายข้างกลายเป็น x บวกหนึ่งเท่ากับ สองที อ่า แปลว่าอะไร แปลว่า ผมก็จับ สองที เนี่ยเข้ามาแทนเลยเนี่ยนะครับ สองที เข้ามาแทนตรงนี้เลย โอเคนะครับ ก็เลยได้ว่า สองที เท่ากับ x บวกหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ออกจะเป็น y เท่ากับหนึ่งบวกด้วยอะไร สองที คือ x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นสมการนี้ก็เลย y เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองบวก x สังเกตว่ามันเป็นสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงนะครับ อ่า ง่ายอีกแล้ว สมการเส้นตรงนะครับ เราเคยรู้มาแล้วนะครับว่ามัน มัน มันทำยังไงนะครับ จำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูอีกทีนะครับ ทบทวนอีกทีนึง สมการเส้นตรงปุ๊บก็แทน x เป็นศูนย์ หาจุดตัดนะครับ แทน x เท่ากับศูนย์ x เป็นศูนย์ปั๊บนะครับ ดูนะครับ ได้ y เป็นอะไร x เป็นศูนย์ y เลยเท่ากับสองบวกศูนย์ y เลยเท่ากับสอง y เป็นสองนะครับ เราก็จะได้ y เท่ากับสอง ถัดไปแทน y เท่ากับศูนย์ y เป็นศูนย์นะครับ y เป็นศูนย์ ศูนย์เท่ากับสองบวก x จับย้ายข้าง x เลยเท่ากับลบสอง x เป็นลบสองนะครับ x เลยเท่ากับลบสอง ลงจุดนะครับ x ศูนย์ y สอง x ศูนย์ y สอง นะครับ x ศูนย์ x ศูนย์ y สอง อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสองนะครับกำหนดจุดลงไปแล้วก็เขียนตัวเลขกำกับไปด้วยว่าเราจะมองตัวนี้เป็นสองแล้วนะ ถัดไปนะครับ y ศูนย์ x เป็นลบสอง x เป็นลบสองก็อยู่ตรงนี้นะครับ x เป็นลบสองโอเคนะครับ เราได้จุดมาสองจุดแล้วนะครับ ก็มันเป็นกราฟเส้นตรงอย่างที่บอกครับ ดูยังไงเป็นกราฟเส้นตรงครับ ดูยังไงครับ ก็ y กำลังหนึ่ง x กำลังหนึ่งกราฟเส้นตรงโอเคนะครับ ถ้าไม่ใช่กำลังหนึ่งก็ไม่ใช่กราฟเส้นตรงนะครับ ก็ลากเส้นนะครับ หาจุดสองจุดปุ๊บลากเส้นตรงนะครับอุ้ยหาจุดสองจุดปั๊บนะครับ ลากกราฟเส้นตรงโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มองว่ามันตรงแล้วกันนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้เราก็มาดูครับว่าเราจะใส่ทิศทางยังไงนะครับ เมื่อ t เป็นศูนย์ครับ เมื่อ t เป็นศูนย์ เมื่อ t เป็นศูนย์นะครับ เมื่อ t เท่ากับศูนย์เราจะไปดู y หรือดู x ก็ได้นะครับ สิ่งที่เราได้คือว่าเราจะได้ x เท่ากับ t เป็นศูนย์นะครับเนี่ย x มันเท่ากับสมการเนี่ยนะครับ x มันเท่ากับสองคูณศูนย์ลบหนึ่งแปลว่า x ก็เท่ากับลบหนึ่ง x เป็นลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งถัดไปเมื่อ t เท่ากับหนึ่งเวลาผ่านไปนะครับ t จะเป็นหนึ่งนะครับอ่า x เท่ากับสองคูณหนึ่งลบหนึ่ง x เลยเท่ากับสองลบหนึ่ง x เลยเท่ากับหนึ่งโอเคครับได้ x เป็นหนึ่ง x เท่ากับหนึ่งดูนะครับลบหนึ่งอยู่ตรงไหนนะครับ x เป็นลบหนึ่งครับ x เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมลบหนึ่งเส้นกราฟอยู่นี่ดูนะครับว่ากราฟมันจะไปอยู่ด้านบนหรือด้านล่างถ้ามันอยู่ด้านบนก็หัวลูกศรขึ้นบนถัดไป t เป็นหนึ่งครับ x มันเป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่งอยู่ตรงนี้กราฟมันอยู่นี่แปลว่าอะไรครับกราฟมันพุ่งขึ้นไปข้างบนนี้โอเคนะครับกราฟพุ่งขึ้นข้างบนก็ใส่หัวลูกศรซะนะครับใส่หัวลูกศรให้หน่อยนะครับจะได้รู้ว่าเออนี่มันเป็นกราฟที่พุ่งขึ้นข้างบนนะถ้า t เป็นเวลาเวลาเปลี่ยนกราฟมันก็จะเปลี่ยนพุ่งขึ้นไปนะครับ <coughs> อ่าถัดไปนะครับ สมการตัวนี้ครับ x เท่ากับ t บวกสอง y เท่ากับ t กำลังสองลบสาม x เท่ากับ t บวกสองนะครับอ่าผมก็มาดูนะครับผมก็จัด y ไว้ที่เดิมจัด y ไว้ที่เดิมนะครับอ่า y เท่ากับ y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับ t กำลังสองลบสามทีนี้ผมก็ไปหาค่า t ออกมานะครับดูนะครับตัวนี้นะครับปึ๊บจับย้ายข้างออกมาครับมันจะได้ x ลบสองเท่ากับ t เนี่ยนะครับมันจะได้ตัวนี้ออกมา x ลบสองเท่ากับ t เราก็แค่เอา t เนี่ยนะครับเข้าไปแทนในนี้ในสมการนี้ครับแปลว่า t เจอ t คือ x ลบสองเพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ y เท่ากับ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองอ้าวนะครับลบสามเอ๊สมการตัวนี้คุ้นๆครับมันเป็นสมการมาตรฐานของอะไรพาราโบลาใช่ไหมเนี่ยสมการมาตรฐานของพาราโบลาที่มี x กำลังสองครับ x กำลังสอง x กำลังสองไม่หงายก็คว่ำถูกไหมไม่หงายก็คว่ำแต่ว่าสัมประสิทธิ์หน้า y ตัวนี้มันเป็นบวกมันเลยมันเลยหงายโอเคนะครับไม่หงายก็คว่ำนะครับเป็นพาราโบลาหงายพาราโบลาหงายนะครับจำได้ไหมนะครับถ้าจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูเรื่องเดิมนะครับเรื่องของกราฟพาราโบลานะครับพาราโบลาหงาย h อยู่ที่ไหน h อยู่ที่อะไรสองนะครับ k อยู่ที่อะไร k อยู่ที่ลบสามเอากราฟคร่าวๆนะครับสองกับลบสามนะครับจุดอยู่ตรงไหนครับจุดยอดสองกับลบสาม x เป็นสอง h คือ x นะครับ x เป็นสอง สองนะครับสองอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลบสามจะอยู่ตรงนี้ <coughs> นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสองอันนี้ก็เป็นลบสามจุดยอดตรงนี้กราฟจะหงายนะครับกราฟจะหงายเพราะฉะนั้นกราฟคร่าวๆนะครับขอวาดคร่าวๆพอนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อย่าเพิ่งใส่หัวลูกศรนะครับเดี๋ยว อย่าเพิ่งใส่หัวลูกศร นะครับกราฟคร่าวๆ <coughs> อ่านะครับอย่าเพิ่งใส่หัวลูกศรนะครับ นี่ครับก็เป็นพาราโบลาลักษณะแบบนี้นะครับที่มีจุดยอดอยู่นี่ อ่าคราวนี้ครับ ขณะที่ t เมื่อ t เมื่อ t เท่ากับเท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ t เป็นศูนย์นะครับ x ก็จะเท่ากับศูนย์บวกสอง x เป็นสองนะครับ x ได้สอง t เท่ากับหนึ่ง ส่งผลให้ x เท่ากับ t เท่ากับหนึ่งนะครับ x เลยเท่ากับหนึ่งบวก สองก็เท่ากับสามโอเคครับได้สาม สามนะครับ x เป็นสอง x เป็นสองอยู่ตรงไหนครับ x เป็นสองอยู่นี่ x เป็นสองฟืดกราฟจะอยู่ตรงนี้ x เมื่อ x เป็นสองถัดไปถ้า x เป็นสามครับกราฟจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับมันขยับไปทางด้าน ด้านขวามือนะครับมันขยับไปทางด้านขวามือเพราะฉะนั้นก็ใส่หัวลูกศร ขยับไปด้านขวานะครับมันก็ขยับไปนี่ <coughs> โอเคนะครับแต่ก็ใส่หัวลูกศรไปนะครับ แต่ว่ากราฟมันก็ไปทางขวามือนะครับ ใส่ทิศทางให้มันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับลักษณะแบบนี้ <coughs> อ่าถัดไปนะครับ ยังไม่มีนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหลักการสำคัญของมันคืออะไรนะครับสรุปหลักการของของตัวนี้ก็คือ สรุปหลักการครับ สรุปหลักการ คือนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็ใช้กำจัดตัวแปร t นะครับ กำจัดตัวแปรนะครับ กำจัดตัวแปร t ทิ้งนะครับ อันที่ สองก็วาดกราฟ วาดกราฟตามปกตินะครับวาดกราฟเอ่อวาดกราฟ y เท่ากับ fx ที่เราเคยรู้จัก โอเคนะครับบางคนเขาก็ใช้การพอดจุดนะครับแต่ว่าผม คือการพอดจุดเนี่ยมันจะเห็นภาพกราฟได้เนี่ย ถ้าไม่ใช่เส้นตรงแล้วเนี่ยลำบากครับคือมันไม่รู้จะต้องใช้กี่จุดอ่ะมันต้องใช้จุดหลายจุดมากมันถึงจะเห็นสภาพกราฟแต่ถ้ามันเป็นเส้นตรงมันใช้สองจุดพอนะครับ อ่าอันที่สามนะครับเราอย่าลืม พิจารณาทิศทางด้วยนะครับ พิจารณาทิศทาง พิจารณาทิศทางนะครับนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือกราฟของสมการ <coughs> ตัวแปรเสริมนะครับ เดี๋ยว เนื้อหาหน้าผมเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเป็นเนี่ยการเขียนกราฟเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปเอาข้อสอบเก่าๆมาพูดนะครับ มาลองทำกันดูนะครับว่าเอ๊ะมันทำยังไงนะครับ เทคนิคที่เราเรียนไปมันโอเคไหมนะครับ อย่าลืมฝึกทำกันด้วยนะครับ